เป็นแฟนคลับ
อ่ามามามา
แฟนครับโหน่าจะเกิดพร้อมดิน
โอ้
แฟนคลับป๋าเด่นเนี่ย
เมื่อกี้ถามว่าอะไรอ่ะ
ไปเล่นลิก
เมื่อกี้เขาถามว่า
อะไรอะไรอะไรคุยอะไรครับ
อ้าวนายก
อ้าว
โอ้โห
ถ่ายยัง
เนี่ยแฟนคลับเลยตั้งแต่หนูเล็กๆอ่ะ
อ่า
มาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เอาเอาเอาถ่าย
เขาถามว่าเรามาทำอะไรกัน
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
บอกว่ามาขายดิน
เออขาย
อูที่บ้านหนูปลูกกุหลาบ
ดูกุหลาบ
แล้วไงแล้วทำไมทำไมลูก
กินน้ำพริกย่อง
ไม่เกี่ยวนะพี่ตะโยงไม่ได้ใส่ดิน
ปลูกกุหลาบต้องเอาน้ำพริกตะโยงเนี่ยใส่ไปในดินแล้วมันจะเป็นกุหลาบจะงาม
ไม่ใช่ปุ๋ยคอกเอาถ่ายโอ้ทิ้งโคกทิ้งโคก
เดี๋ยวคุยเรื่องดินก่อนรู้ได้ไงว่าดินไม่ลองไม่รู้ได้ดีขนาดไหน
ก็ป้าหนูเคยใช้
ใช้อยู่
ดินไม่เด่นไง
เอาพี่เด่นดินไม่ลองไม่รู้ไปดูไปคุยไปคุยตรงนั้น
ยืนตรงนี้
พี่สาวตรงนี้ตรงนี้
อย่าดีดดิ้นดิอย่าดีดดิ้นดิยืนเฉย
กล้องอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น
อ่า
เขาบอกใช้ดินป๋าดินดอกประดู่ไม่ลองไม่รู้
อ่า
อันนี้แสดงว่านานเกิดนาน
เท่าไหร่อะให้โฆษณาเท่าไหร่
ไม่
ไอ้นี่
ไม่ใช่โฆษณาเนี่ย
ใช้ดิน
นี่นี่ดินนี่นี่
ไม่ลองไม่รู้
ครับอ่า
ป้าตามนะตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่หนูเด็กๆเลยนะ
ครับ ตั้งแต่หนูเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเคยเป็นเด็กเหมือนกันนะ
คนที่ไหนเกิดมา
ผมก็เคย
สุพรรณบุรี
นี่นี่
ผมก็เคยสิบแปดมาครั้งหนึ่งนะ
แสดงว่าเชื้อสายเดียวกันเราเคยเป็นเด็กเหมือนกัน
หนูหนูคนสุพรรณนะ
ญาติกันอ๋อเป็นคนสุพรรณนะคนที่ไหนอะ
คนที่ไหน
คนอยู่สามชุก
สามชุกอ๋อนี่อยู่ไหนสามชุก
ไม่ไม่ไม่
เมื่อก่อนอยู่สองชุกพอมีตังค์ก็มาย้ายมาอยู่สามชุก
อ๋อ
เดี๋ยวถ้ามีตังค์กว่านี้นะ
เนี่ยเดี๋ยว
ย้ายมาอยู่สี่ชุก
Oh my god!
มันแค่อำเภอพี่สามชุก
มุกอะไรวะเนี่ย
เล่นไปเถอะถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอ
อ่า
อ่า
อันนี้มาถ่ายรายการ
เอาพูดอะไรก็ได้พี่นายโยง
เงี้ยอย่างเงี้ย
ซื้อเบอร์นี้เลยครับ
ตามร้าน
มีครับเบอร์นี้เลย
ถ่ายยังเนี่ย
ครับเบอร์นี้เลย
นี่
ตามร้านทั่วไป
ครับ
เขาว่าขายขายให้กับเอเย่น
ครับ
เนี่ยเรามาโปรโมทเนี่ยเราขายให้กับเอเย่น
อันนี้นายโยง แฟนคลับนายโยง
จับยังนิ้วหลุดเลย
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นทีละคู่ทีละคู่ มันเหมือนสารตาสารยายยังไงไม่รู้เนี่ย
คุยเรื่องไม่ลองไม่รู้กับเด่นดอกประดูหน่อยเมื่อกี้เขาพูดมา
ไม่ลองไม่รู้
เคยดูดูเคยดูรายการไม่ลองไม่รู้
ดูสิโอ้โหทำไม
ดินนะถือดิน
ไม่ลองไม่รู้
อ่าถือดิน
ไม่ลองไม่รู้
ดินไม่ลองไม่รู้ยังอยู่นะ
ยังอยู่นะ
พี่เด่นไม่อยู่แต่ดินดินยังอยู่
แล้วพี่เด่นในตอนเป็นหนุ่มๆหนูก็ติดตาม
ติดตามพี่เด่นอายุเท่าไหร่แล้วพี่เนี่ย
ตอนนั้นยังสาวๆป่ะตอนพี่เด่นยังหนุ่มแกแกก็สาว
เดี๋ยวก็แก่เนี่ย
ยิ่งคุยยิ่งแก่
ใช่แก่
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ไม่บอก
อ้าวไม่บอกซะด้วย
สี่เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้าอันธพาล
ทันไหมล่ะทันนะเด่นทันนะนาคนและทันนะโยง
ครับ
ทันนะทันไม่ไม่ทันแกดิเออเนี่ยเอา
หนูแฟนคลับเลยเนี่ยไอเนี่ยอะไรการอะไรอ่ะน้านงนานานาโยงน้าพวงโคตรชอบ
เหลือสามเหลือสองคนละนะเหลือแต่น้านงกับน้าพวงน้าโยงตาย
ตายเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาวันนี้ตาย
นี่จริงๆก็หลอกกว่าอีกนะเนี่ย
หลอก กว่า
หลอกนี่นะนี่ก็ไปกินไปกินก๋วยเตี๋ยวแก
ร้านที่ไหน
ร้านถั่วแระไง
โอ้ยถั่วแระในหม้อซุปจะมีกระโหลกหมา
เฮ้ยไม่ใช่กระปุกออมสินมันตกไป
กระปุกออมสินทำไมมันมีเขี้ยวหมา
อ้าวเพื่อความสวยงามไง
Oh my god ไอ้ทำไมในเขี้ยวมันมีเหลืองๆอ่ะ
อ๋อเนย
จะบ้าก๋วยเตี๋ยวที่ไหนใส่เนย
ดีมากเลย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายยังถ่ายยัง
สามคนสามคน
ถ่ายยังถ่ายอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ถ่ายให้มาถ่ายให้
กันนะ
เอาแล้วเดี๋ยว
ถ่ายให้มันก็ไม่ครบสามคนเนี่ย
เอาแค่สามคนพอ
เอาเอาที่สามคนแล้วนะ
สามคนอ่ะ
อ่า
โอเคนะหนึ่งสองสาม
ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลอง
ไม่รู้โอเค
เอาแบบนี้
เอาแบบไหนแบบไหนเอาเอาแจ๋ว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 โอเคนะโอเคครับอ้าวสวยงามมากขอบคุณครับพี่
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อยและจะติดใจทดลองดูได้ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ทำไม่เป็นลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้